อ๋อก็เอาจริงๆงานครั้งนี้ก็เป็นคล้ายๆเหมือนเรียกได้ว่าเป็นเหมือนงานประจำปีประมาณนั้นก็ได้มั้งครับผมเพราะว่าตั้งแต่ผมเริ่มทำงานในวงการเนี่ยผมก็จะพยายามจัดเอ่อเหมือนงานที่เป็นการตอบแทนที่แฟนคลับทุกคน ให้ในทุกๆปีครับผมอย่างงานในครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งงานเหมือนกันที่เราจัดขึ้นมาเพื่อตอบแทนพี่แฟนคลับทุกๆคนที่คอย support เราตลอดทั้งปีด้วยครับ
ชื่อ LostinGULFSSpace มันมีความหมายยังไงบ้าง
อ๋อ LostinGULFSSpace ใช่ไหมครับผมคือตอนแรกเนี่ยเราอยากให้พี่ๆทุกคนมาสนุกในพื้นที่ของเราแล้วกัน เราอยากให้ทุกคนแบบมาจอยโดยที่แบบตัดขาดโลกภายนอกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยเลยใช้คำว่าเป็นคำว่า lost ครับผมก็เหมือนกับว่าหลงหลงอยู่ในพื้นที่ของกลัฟอะไรอย่างนี้
กี่คนคะในวันนี้แฟนๆที่มา
อยากให้สนุกกัน ก็เราๆคิดว่าน่าจะเกือบเกือบสองพัน ใช่ครับผม
แล้วก็มีสตรีมมิ่งอีก
ใช่ก็จะมีพี่ๆแฟนคลับที่อาจจะติดภารกิจ หรือว่าวันนี้อาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางมาชมก็อาจจะเป็นรับชมผ่านทาง live streaming ครับ
เรียบเรียงยังไงบ้างโชว์ในครั้งนี้อัดแน่นยังไงบ้าง
ผมอ่านแน่แน่นอนครับผมมีทุก part ครับผมมีทั้ง part ความสนุก part แบบซึ้งๆ part แบบ real ๆชีวิตชีวิตหน่อยก็มีครับ
กลัฟมีส่วนร่วม มากไม่ใช่น้อยมีส่วนร่วมเยอะขนาดไหนคะ
โหเรียกได้ว่าครั้งนี้ผมรู้สึกว่าเป็น งานคอนเสิร์ตที่ผมรู้สึกผมมีส่วนร่วมเยอะมากที่สุดเลยละกัน เพราะว่าผมมีส่วนร่วมทั้งการดีไซน์โชว์ วิธีการเรียงโชว์หรือว่าอะไรต่างๆ คือแบบผมเป็นคนออกแบบแทบแทบเกือบจะทั้งหมดเลยดีกว่า แล้วก็ได้พี่ choreograph มาคอยช่วยเคาะเคาะตบๆให้มันเข้าที่ให้ภาพมันแบบ ดูดีมากยิ่งขึ้น
เลือกเพลงเลือกโชว์ยังไงคะ
ก็เลือกจาก ความสามารถของ guest ครับ
Yes เยอะไหม
เลือกจากสไตล์ของ guest ใช้คำอย่างนี้ดีกว่า
มันหลากหลายมากเลยนะอันนี้แอบแอบแอบเท่าที่เห็นว่ามันหลากหลายแนวมาก
สไตล์ของ guest ครับ ใช่ใช่ใช่คือ guest guest มีเยอะครับผมก็เลยจะมีหลากหลายสไตล์นิดนึง
แล้วตัวในส่วนของโชว์ของเราเองอะตั้งใจยังไงบ้างคะจะได้
ครับ ก็
คนจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในงานครั้งนี้
ก็เน้นสนุกครับผมโชว์โชว์ของผมก็จะเน้นสนุกเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือเราอยากให้ทุกคนคือมาจอยมาร่วมสนุกกันในพื้นที่ของเราครับผมโชว์มันก็แบบแนวแบบมันๆเราเราคนหน่อย
แขกรับเชิญเราแต่ละคนคัดมาแบบ
โอ้โหสุดยอดบอกได้ว่า
จี๊ด
ถูกใจคิดว่าถูกใจทุกคนแน่นอนถึงไม่ถูกใจใครแต่ถูกใจผมครับ
เมื่อวานได้มีการซ้อมไปแล้วแสงสีเสียง
โอ้
เล่าบรรยากาศ
ครับผมก็ดีครับผมก็เมื่อวานก็มีโอกาสได้มา run through ที่ site เอ่อของจริงครับผมเราก็นั่นแหละต้องจำ blocking ค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ก็สู้ตายครับผม
อะไรที่ยากที่สุดสำหรับงานครั้งนี้
blocking ครับ
เราเป็นสายฟรีสไตล์อย่างนี้เหรอ
ใช่เราเป็นสายแบบ chill แบบไหลไปเรื่อยครับผมใช่แล้วพอแบบบางทีเราเรายึดกับ
feeling นะ
feel เรามากเกินไปเงี้ยลืม blocking ลืมจุดที่ต้องเดินไปอะไรต่างๆอะไรเงี้ยผมก็ต้องพยายามแบบเอ่อ remind ว่าแบบตรงนี้ต้องเดินนะอะไรอย่างเงี้ย
มีวิธีแก้ปัญหายังไงไหมคะหรือว่าถ้ายังไงก็ไปตาม
เออฝากเพื่อนครับฝาก
feel
guest ครับ ฝากให้ guest ช่วยจำครับผม
ความรู้สึกสำหรับสำหรับ กำลังจะเริ่มแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นเพราะว่าอย่างที่บอกคือเอ่อครั้งนี้ผมมีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะมากๆก็เลยรู้สึกค่อนข้างกดดันมากนิดนึงกลัวว่าจะออกมาไม่ถูกใจทุกคนแต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ถูกใจแหละเนาะ
ครับ
เต้นไหมคะ
ขอบคุณมากครับอ่า
เต้น
ไม่เต้น
เหลือไว้ทำไมล่ะ
อาจจะมีโยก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  feel feel แล้วกันก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมถ้าถ้า joy มากก็อาจจะเต้นก็ได้ครับ
อ่ะพูดถึงความตั้งใจว่าแบบอยากจะขอกำลังใจแล้วกันสำหรับงาน
โอ้เอาเป็นขอบคุณได้ไหมครับเป็นขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนและกันที่
ได้
support แล้วก็ให้การตอบรับงานครั้งนี้ดีมากๆเลยนะครับผมพี่ๆ inter fan หลายๆคนก็คือบินมาจากหลากหลายประเทศมากๆครั้งนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับดีใจที่ได้เจอทุกๆคนจริงๆครั้งนี้ก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็สนุกไปด้วยกันครับ
กำลังใจสำคัญมาจากทางไหนยังไงบ้างคะ
น่าจะคุณพ่อคุณแม่แหละเพราะว่าเขาเป็นคนที่อยู่กับเราแทบแทบจะทุกวันด้วยแล้วเหมือนกับว่าเขาก็จะเห็นทั้งเบื้องหลังเวลาเราซ้อมนั่งอยู่ห้องเราก็นั่งร้องเพลงอะไรของเราไปซ้อมเพลงไปอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะเห็นเบื้องหลังเห็นพัฒนาการของเราตั้งแต่วันแรกที่เริ่มคิดจะทำคอนเสิร์ตครั้งนี้จนมาถึงวันนี้ที่แบบโชว์มันกำลังจะเริ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปิดตัวเพลงใหม่อะไรยังไงไหมคะ
เพลงใหม่ไหมก็ไม่เชิงละกันก็เดี๋ยวไปรอติดตามดูกันในคอนนะว่าจะมีหรือเปล่า
เซอร์ไพรส์อะไรที่มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่จะได้เห็นในงานนี้ที่แบบ
เอ่อทุกๆคนก็อาจจะเห็นว่าผมเป็น part แบบศิลปินมากยิ่งขึ้นละกันก็อาจจะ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  join ใน part ศิลปินมากยิ่งขึ้นผมก็อธิบายไม่ถูกอยากให้ทุกคนไปรอดูในงานเองดีกว่า
แล้วงานแสดงล่ะคะ
งานแสดงก็น่าจะปีหน้าครับผมคิดว่าปีหน้าครับผมเพราะว่าช่วงนี้เราก็ลุยเรื่องงานเพลงด้วยแล้วก็อาจจะมีงานที่แบบต่างประเทศเยอะนิดนึงก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยได้มีเวลาเคลียร์คิวในตรงนี้ครับผมก็น่าจะไปเริ่มทีปีหน้าเลย
วันเกิดวันที่สี่มีอะไรพิเศษยังไงไหม
อืมไม่คิดว่าไม่ครับผมเอาจริงๆเราก็แค่คงกลับบ้านไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่แค่นั้นแหละครับผมพิเศษแล้ว
เมื่อกี้ออกไปเจอกับโปรเจกต์ที่แฟนทำให้รู้สึกไงบ้างคะ
โอ้ดีใจดีใจขอบคุณทุกคนมากๆคือทุกคนก็คือให้การ support ผมมาแบบห้าปี ตลอดห้าปีหกปีนี้ก็คือแบบทุกคนก็ยัง support กันเหมือนเดิมก็ยังแบบคอยช่วยเหลือคอย support กันมาตลอดเลยก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับดีใจมากๆก็
แฟนแบบ
thank you for your support and let's enjoy together tonight and hope you like it. Thank you so much.